เปิดทุนมาทั้งหมดสิบหกบาทองค์หญิงน้องเขาเออนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิโอ้โหเต็มแผงก็ได้ระดับซูเปอร์กันไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทองค์หญิงเข้าดิจังหวะนี้นั่นไงพันหนึ่งร้อยเฮ้ยพันสี่ร้อย
Hey, Macarena, Macarena, Macarena. Hey, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me one minute. One
โปรดอ่านอย่าข้ามเด็ดขาด
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมมูฮัมหมัดสายปั่นกันอีกแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมเออวันนี้เราอยู่ในเกมโชคลาภแห่งคเนตนะครับผมหรือสล็อตพิคเนตนี่เองนะท่านผู้ชมมาถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มไปพร้อมน้ำมูเลยดีกว่าโอ้โหวันนี้บอกเลยเปิดทุนมาทั้งหมดสิบหกบาท บอกเลยว่าวันนี้ต้องปังเท่านั้นถ้าไม่ปังนี้มีก็เจ๊งอย่างเดียวไม่ปังก็เติมใหม่เออมาเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้โหกดทีแรกไม่เข้าแบบนี้ใจคอไม่ดีทีที่สองเอ้ยมาบาทเดียวโอ้โหหัวจะปวดทีที่สาม ทีที่สี่มีโอกาสกดได้แค่สิบหกครั้งเท่านั้นถ้าไม่แตกนี่บอกเลยว่ามีร้ององค์หญิงมาไหมองค์หญิงไม่เข้าเคมาเออมาแปดบาทแบบนี้สวยอยู่นั่นแหละองค์หญิงมาองค์หญิงโอ้ยรอลุ้นองค์หญิงหน้าบังมาเฉยเลยเอ้าหน้าบังมาต่อแบบนี้องค์หญิงต้องเข้า องค์หญิงต้องเข้าเออนั่นแหละเก้าสิบหกบาทสวยเลยครับเปิดนี้รอดตายเลย รอดตายเลยหน้านี้แจกไประดับซูเปอร์หนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาททุนสิบหกมาหนึ่งร้อยสามสิบแปด ไปต่อใส่ต่อที่ bet สามกดมือไปนิดหน่อยสามทีครับผมเหมือนเดิมเล่นสุดนี้สามทีครับผมกดมือสามทีแล้วก็ไปต่อใส่เหลากันเลยครับ auto ไปสามสิบที ปล่อยไหลยาวๆเพลินๆไปจ้าท่านผู้ชม อย่างไงดอกนี้โอ้โหมาสวยมีวายเท่ากับมีกำไรเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาดิโอ้โหเต็มแผงสวยๆเลย สวยๆเลยแตกมาเต็มแผงแบบนี้ก็ได้ระดับซูเปอร์กันไปเจ็ดร้อยห้าสิบบาทคุ้มๆเลยฮะท่านผู้ชม คุ้มๆเลยดูเอ้ยมาต่อใส่ต่อเปล่า มาต่อใส่ต่อหรือเปล่า bet สามมีกำไรโอ้โหได้ตังค์มาแปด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 นะเออมา มาเปิดนี้ขอซื้อไปฮะสองร้อยยี่สิบห้าบาทขอดูหน่อยสิ จะเป็นยังไงนะครับผม bet สามขอปังปังปลำบังปิ้งเออมา มาต้องเข้าจังหวะนี้เหลือห้าไม้ เหลือสี่ไม้เฮ้ยเกลือหรือเปล่าเปิดนี้เกลือหรือเปล่าเฮ้ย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 เอ้ยนั่นแหละเจเข้าสวยเลย เจรันสวยเคมาเคคูณเคเคคูณเคเออนั่นแหละคูณไปสามแปดแปดเอาเรื่องเอาเหล่าอยู่ เอาเรื่องเอาเหล่าอยู่โอ้โหไหลเหล่าเปียบเปียบเออพูดอะไรพูดไปเรื่อยแต่เปิดนี้ระดับซูเปอร์เข้ามาแล้วสี่ ร้อยห้าสิบสามโอ้โห หวานเจี๊ยบเลยช่วงนี้เขาอาจจะคอมเมนต์ว่าน้ำมูพูดอะไรวะพูดไม่รู้เรื่องเออระดับน้ำมูแล้วพูดภาษาเทพได้ใครคุยได้ก็รู้เรื่องไปงั้นแหละเออไปอ่ะไปต่อใส่ต่ออ้าวมัวละมัวละมัวละมึนละเออไปต่อใส่ต่อ ยังไงฮะไม้นี้ ไม้นี้รับคุ้มคุ้มสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดเอาไปตีเอาไปดีมาไปต่อ bet ห้าวันนี้ bet ขี้กำลังปังรีบตามนะแจ๊รีบตามนะจอเออยังไงท่านผู้ชม ยังไงวายดึงหน้าไหนเอ่ยเออหน้าองค์หญิงได้อยู่ ได้น้อยแต่ได้อยู่นะได้น้อยแต่ได้อยู่สิบหกบาทแตกมาพันแล้ว แตกมาพันแล้วเหรอยังไงท่านผู้ชม เออมีวายเท่ากับน่ะมีกำไรมาพันสามเอ้ยสิบสามพันสามอะไรก่อน เอ้ยพวงมาลัยพวงมาลามายี่สิบสองเคมาต่อสิบสองเอาเรื่องเอาเหล่าสุดๆก้อนโตไปร้อยยี่สิบแปดเว้ย เอาเรื่องเอาเหล่าสุดๆไปเลยท่านผู้ชม ยังไงไปต่อใส่ต่อกันยาวๆมุ้ยหน้าสิบมาเออนั่นแหละองค์หญิงเข้าดิจังหวะนี้นั่นไงพันหนึ่งร้อยเฮ้ยพันสี่ร้อยเอ้ยถูกแล้วโอ้โหกำไรแบบหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะรับมาเต็มๆครับเปิดเนี้ยรับมาเต็มๆฮะโอ้โหระดับซูเปอร์ไปหนึ่งพันห้าร้อยกับอีกเยสิบห้าสตางค์อ๋อ อย่างชอบ อย่างชอบเลยแบบนี้ซื้ออีกสักไม้ดีกว่า bet ห้าสามร้อยเจ็ดสิบห้า เอาเรื่องเอาเหล่าจัดเลยทุนสิบหกบาทเอาเรื่องเอาเหล่าจัดเลย เหลือหกไม้แล้วมาดู มาดูมาดูมาดีเออมาเปล่ามาเปล่า ยังไงท่านผู้ชม เก็บไปคูณหกไปสิบห้าบาท น่ารักเกินไปแล้ว น่ารักเกินไปแล้วเข้าแบบนี้เข้าน้อยเกินมาอีกสิบสามบาทโอ้โหเปิดเกลือหรือเปล่า นี่เราซื้อเกลือกันไปหรือเปล่าครับผมยังไงท่านผู้ชม เหลือห้าไม้กดไม่เลยนิวเทพนะรีบกดแบบรวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวบอกเลยว่ามีกำไรแน่นอนนั่นไง คูณมาสองแถวอย่างงี้ยังไงครับผมคูณสิบสองโอ้โหเก้าร้อยหกสิบหกบาทกำไรหวานเจี๊ยบเลยฮะ กำไรหวานเจี๊ยบไปเลยระดับซุปเปอร์มา หนึ่งพันสามสิบหก บาทกับอีกห้าสิบสตางค์หวานเจี๊ยบสุดๆไปฮะท่านผู้ชม มีเป้า มีเป้ามีกำไรอีกหรือเปล่า ยังไงฮะยังไงฮะมาอีกเออนั่นแหละอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดฮะน้องมาต่อใส่ต่อเลยฮะ โอ้โหเหลือสามไม้ขอกำไรงามๆหน่อยดู สองไม้กดมือไม่เลยขอลั่นลั่นโบบะหน่อยเออนั่นแหละนะสิมามีคูณมีคูณเท่ากับมีกำไรหกบาทก็ยังดีเอ้ยปลอบใจตัวเองไปเรื่อย มาไม้สุดท้ายท้ายพายุเออนั่นแหละอย่างชอบเลย ได้หกบาท เออไม่เป็นไรเปิดนี้ได้รวมมาพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดกับอีกเจ็ดสิบห้าแล้วตังค์ซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โหคุ้มกว่านี้มีอีกเป้าขอขิงหน่อยละกันนะท่านผู้ชมขอขิงหน่อยละกันนะหมูขิงดอกใหญ่ๆเอ้ยเอาดิ เอาดิไป bet แปดนะผมตอนนี้ขอ bet แปดใส่เหลาใส่ยับ bet แปดใส่เหลาใส่ยับดูทรงแล้วโอ้โห เอาดิ องค์หญิงกระจุยกระจายครับผมบอกเลย องค์หญิงกระจุยกระจายรับเต็มระดับซูเปอร์อีก หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด บาทอย่างชอบเลยไปต่อใส่ต่อได้อีก ไปต่อใส่ต่อได้อีกเอ้ยหน้าบางยิ้มมาแบบนี้เออนั่นแหละยิ้มให้หวานเจี๊ยบเลย ยิ้มให้หวานเจี๊ยบเลยโอ้โหพอที่ไม้นี้แหละปิดคลิปกันไปอย่างสวยงามนะถ้าใครชอบนะผมฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้น้ำมูด้วยปิดคลิปกันไปอย่างสวยงามจ้าสวัสดีครับ